สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกบัวดิน สีแดงกำลังจะบาน สีนี้เธอชื่อ Madam Butterfly ค่ะ เป็นบัวดินสีแดงดอกซ้อนนะคะ แต่แดงนี้ก็เป็นแดงที่แบบว่าไม่เข้มมาก สวย น่ารักมากๆเลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันมาทางข้อความได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ สีนี้ Madam Butterfly อย่าลืมเรียกนะจ๊ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย